ใบพัดนะครับ ถ้า เราจะใส่เลยเราก็ไม่รู้ว่ามุมมันจะเป็นยังไงนะครับ เทคนิคหนึ่งที่คุณครูวนาใช้เป็นประจำนะครับ ก็ จะใช้ถ้าไม่มีเครื่องวัดมุมนะครับ ปกติแล้วครูวนาถ้าจะให้แม่นให้ชัวร์ในการ วัดมุมก็จะใช้ ที่วัดมุมนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็จะใช้ลวดนี่นะครับ ดูด้วยสายตาครับ ก็จะใส่ ลวดเข้าไปก่อน นะครับ ใบพัดนะครับต้องมีมุมเพื่อให้ปะทะอากาศนะครับตัวนี้ยังไม่มีเราก็บิด ให้มีประมาณนี้มีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับ เราจะบิดนะครับ ถ้าใช้เยอะนะครับ เครื่องก็จะไม่มีแรงขึ้นอย่างนี้ครับไม่มีแรงขึ้น ถ้าใช้น้อยเกินไปยางก็จะหมดหรือไม่มีมุมเลยก็จะไม่ ตักอากาศไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณ บิดบ่อยๆก็จะรู้ประมาณองศานะครับอันนี้ก็ประมาณ35องศาครับ อีกด้านหนึ่งครับ ยังไม่ถึง35เท่ากันก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูมุมตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนมาครับ เลื่อนดูให้เท่ากันครับก็ประมาณนี้ก็จะได้ประมาณ35องศาครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะชัวร์อยากจะแม่นนะครับ ก็ใช้นี่ครับ เครื่องวัดมุมใบพัดตัวนาจะตั้ง ที่35องศานะครับ ก็จะใส่ดูนะครับ เห็นไหมครับ35คาดเคลื่อนนิดเดียวครับนี่ก็จะบิดเข้าให้ตรงครับ ตอนนี้35ไหม35พอดีครับด้านนี้ เห็นไหมครับก็ใช้สายตาคาดเคลื่อนนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็คือ35องศานะครับ เมื่อโอเคแล้วเราก็จะ หยอดกาวร้อนไว้เลยครับ ไม่ให้เคลื่อนครับ วางให้แห้งก่อนรอให้แห้งครับ